ไม่ต้องเลือกไม่เราจะไม่มีพวกเราในเนี้ยสีอะไรก็เหมือนกันบางทีมันอาจจะต้องมา สีอะไรก็สวยเธอ สีอะไรก็สวยไม่เป็นไรแล้วแต่นะใครจะเลือกใครจะไม่เลือกพรรคไหนในใจหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องพิมพ์เข้ามาเพราะบางทีพิมพ์เข้ามาเราก็อ่านไม่ได้ แล้วก็มันไม่มี มันไปบังคับใครไม่ได้ ใช่ไหมสีอะไรก็สวยหมด บางครั้งเนี่ยถ้าสายรุ้งมันมีสีเดียวมันก็ไม่สวยมันต้องมีหลายๆสีมันต้องมี7สี ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงใช่ไหมล่ะ ดีของแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ดีของแต่ละคนมันอยู่ในมุมมองแต่ว่าระวังนะมองดีๆมองชัดๆมองดีๆมองชัดๆตั้งใจมองแล้วเราจะมองเห็น ดวงตาเราจะไม่มืดบอดไปกับกระแส นะคะ คิดมากจัง คืออะไรวะ ธนกิจมันคิดมากนะการเมืองเราอะ ต้องคิดนะต้องคิดต้องระวังระแวงนะเพราะว่า มันไม่ใช่แค่ มันคือปากท้องมันคือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากๆ อยากเจอตัวจริงมาก เป็นคนเป็นสปป.ลาวเหรอ สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้ยวันวิหวานน้องหวานกุหลาบมา5 ดอกขอบคุณนะครับ เป็นคนมอญโอ้ เชื้อชาติมอญเลิศ เห็นภาษาแปลกๆ ไม่แวะจะไม่แวะเลยขับออกจากพัทยาไม่แวะไม่แวะนู่นไม่แวะนี่ไม่แวะกิน ยังไม่ได้กินข้าวเลยสีพุธกำลังจะลงไปทำให้เขาเตรียมเครื่องอยู่ โอ้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ละครที่ไม่เล่นชอบทุกเรื่องครับ ละครที่ไม่เล่นชอบทุกเรื่อง แสดงว่าที่ฉันเล่นไม่ชอบอันนี้ไม่เล่นแล้วชอบ <laughs> งั้นก็ดูได้เลยชอบทุกเรื่องเพราะฉันไม่ได้เล่นทุกเรื่อง จะบอกละครที่แม่เล่นเลยก็เอาละครที่แม่เล่นชอบทุกเรื่อง นะ จะพิมพ์มาบอกละครที่ไม่เล่นชอบทุกเรื่อง นึกว่าพิมพ์มาด่าฉัน ไม่เห็นไลฟ์2 วันก็ วันที่5ไลฟ์ตอนเช้าตอนเย็นไม่ได้ไลฟ์เพราะขับรถไปพัทยา วันที่6เมื่อวานนี้ถ่ายละครตั้งแต่ ทำงานตั้งแต่7 โมงเช้ายัน2 ทุ่ม นอกจากแต่งหน้าแล้วมาแสดงละครได้ไงโอ้โหเรื่องยาวเธอ อนุทินได้เป็นนายกไหมคะ ต้องรอดูพรุ่งนี้อะค่ะรอดูพรุ่งนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าคน ให้เขาเยอะเขาก็ได้เป็นนะคะ โอ้มาอยู่เมืองไทยแม่แรกๆก็ติดตามเลยโอเค แม่เลือกสีไหน สีมัคคา สามัคคี นะคะเลือกทุกสี รุ้งมี7สี ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ถ้ามีสีเดียวหรือไม่ครบ7สีก็ไม่สวย ไม่ได้พูดเลยว่าเลือกใครเป็นพิเศษอะไรต่ออะไรเป็นพิเศษแต่ถามว่ามีคนอยู่ในใจไหมคนหนึ่ง ที่ทำงานเก่ง มีอยู่คนหนึ่งที่ทำงานเก่ง อยากให้คนนั้นเข้ามาทำงานเพื่อบ้านเมืองเก่งเก่งแบบโดดเด่นเก่งชัด นะคะ สวัสดีทุกคนพิมพ์เข้ามาด้วยนะตอนนี้ TikTok มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันไม่เป็นภาษาไทยอ่ะ แล้วมันก็จะแบบว่ามีเขียนว่าเนี่ยจอยเน็ตจอยเน็ต แต่ว่ามันเพี้ยนไปหมดภาษาไทยก็ไม่มีแล้วอ่ะ มันสมัยฉันไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลยมันปรับเอง TikTok อ่ะ ก็จะปรับมาบอกว่า ตอนนี้เรากำลัง เหมือนแจ้งให้คนดูรู้เดี๋ยวนี้มันก็ มันอะไรนะ notify มันจะเขียนเป็น notify แล้วก็เข้าร่วมเนี่ยมันก็เขียนเป็น join เนี่ย กูก็งงภาษาอังกฤษยิ่งไม่รู้เรื่องอยู่มึงเอ้ย A ถึง Z ยังแทบไม่ได้เลย เป็น TikTok Inter อ่ะเป็นได้ยังไงเธอฉันไม่ได้ไปทำอะไรเลย ฉันไม่ได้ไปทำอะไรฉันก็แบบ TikTok บ้านนอกของเราอยู่เรื่อยๆอ่ะอยู่ๆก็กลายเป็นอินเตอร์ได้ไงอ่ะ คอมเมนต์ก็เลื่อนอ่านเลื่อนอ่าน ใช่เนี่ยเลื่อนลงมาได้อยู่นะเลื่อนได้อยู่เธอ คอมเมนต์เลื่อนได้อยู่ แต่วันนี้หน้าดำปีเลยเธอ ตัวไหม้เลยเมื่อวานตากแดดตั้งแต่ประมาณ 8 โมงเช้ายันบ่ายโมงนะ ร้อนอากาศร้อน แต่ก็โอเคเธออะไรที่จะสบายอยู่ห้องแอร์เย็นๆทำงานน้อยๆได้เงินเยอะๆมันไม่มี อ๋อ หรือมันอาจจะเป็นเพราะเราชอบไปฟังฝรั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันก็เลยปรับให้อัตโนมัติชอบไปดูฝรั่งพูด ช่องฝรั่งพูด มันดูฝรั่งพูดแล้วมันก็เริ่มรู้ภาษาอังกฤษเริ่มฟังออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นปรับอัตโนมัติหรือเปล่าถูกปะ ไม่รู้ว่าอะไรแล้วไม่รู้เรื่องอะเธอ น่าจะเป็นไปได้อ๋อ มันก็ดี เพราะว่าณตอนนี้เวลาเขาสอนภาษาอังกฤษเราจะเข้าไปฟัง กดฟังกดถูกใจช่องภาษาอังกฤษ บางทีเราก็ต้องเรียนรู้อะเนาะเราก็ไม่คิดว่าตัวเองแก่ แก่ก็ช่างมันสิแก่ถ้าเกิดว่าฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องแก่ก็ยิ่งดี แต่ถ้าเกิดว่าแก่แล้ว ไม่ได้ใช้งานอะไรกับภาษาอังกฤษมันก็เอาไว้ดูหนังเอาไว้ฟังเพลงที่มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ น่าจะได้ความรู้สึกมากกว่านั้นน่ะถ้าเกิดเราฟังออกอะนะ เดี๋ยวใครดูนะโอ้ยสลามมาละกุมเนี่ย มันก็อาจจะเป็น เหมือน พูดอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็พูดภาษาอังกฤษบ่อยๆหรือเปล่าพูดผิดพูดถูกเธอ พูดไม่เป็นหรอกพูดผิดพูดถูก สวยอย่างเดียว <laughs> เข้าข้างตัวเองตลอด โอ้ยหวัดดีทุกคนที่เข้ามานะกดถูกใจให้หน่อยสิหรือไม่อย่างนั้นก็พูดให้หน่อยพิมพ์เข้ามาบอกหน่อยเพราะว่า ฉันจะได้รู้ว่าฉันควรจะทำอะไรต่อ ถูกไหมไม่รู้จะทำอะไรดีนี่ไม่รู้เลยเนี่ย จะพูดอะไรจะพูดเรื่องอะไรฉันก็ไม่รู้บางทีพูดคนเดียวอะ พิมพ์เข้ามาบอกหน่อยอยากคุยเรื่องอะไร แต่เรื่องการเมืองน่ะคุยได้กลางๆนะเธอนะ หรือคุยได้กลางๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฉันเห็นคนออกมาวิจารณ์การเมืองอะ ที่ออกมาวิจารณ์อะ มันเหมือนแบบ มันเหมือนเขาจ้างมาวิจารณ์เหรอพูดอยู่มุมเดียว พูดเข้าข้างอยู่มุมเดียว พิธีกรบางคนก็รู้เลยว่าเข้าข้างเอียง พิธีกรบางคนนะ บางคน พูดเอียงพูดแล้วแบบชี้นำพูดเอียง แล้วเราก็อย่าไปฟังคำชี้นำของใครนะพวกเราต้องมีสติมีสมองเอง ไม่ใช่คนดังมาพูดแล้วไปเชื่อเขานะ คนดังคนมีชื่อเสียงหรือเป็นนักข่าวใหญ่ๆดังๆมาพูดบางคนก็ ซุงแหล่มากนะยิ่งกว่าตออีกนะมึงซุงเลยนะมึงบางคนนะ พูดดีๆคิดดีๆมีสติอย่าให้ใครมาจูงจมูก อย่าให้ใครมาจูง ต้องคิดเองดูเองดูจากการกระทำ และพรรคไหนก็แล้วแต่ที่ออกมาเสียงออกมา วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นแล้วก็ด้วยความทำให้คนอื่นตลกหัวเราะ พวกนั้นฉันไม่เอาเลยนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ถึงเวลาที่เราจะต้องซีเรียสในเรื่องการช่วยเหลือ การจับมือซึ่งกันและกันขึ้นมาทำมาหากิน แล้วก็จะต้องเป็นทีมเวิร์ก เธอลองดูเถอะว่า บางพรรคอะแย่งกันเด่นแล้วก็ทะเลาะกันเองแฉกันเอง นั่นคือแย่งกันเด่นไม่ได้แย่งกันช่วยกันประเทศไทย มันดูกันออก บางพรรคเนี่ย คนในพรรคตกทุกข์ได้ยากคือมันไม่เหลียวแลเลยคนเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาไม่เคยเหลียวแลเลย คนในพรรคด้วยกันทำงานร่วมกันมา ตกทุกข์ได้ยากมีความทุกข์มันไม่เคยเหลียวแลแล้วอย่างนี้จะมาดูแลประชาชนได้ไงเธอ มันก็ต้องเอาคนมนุษย์เราเนี่ย มันจะเป็นผู้นำคนได้ มันจะเป็นผู้นำที่ จะต้องมี รู้จักว่า มันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา บางคนย่อบางคนแย่ มันต้องจูงมือกันมา มันต้องดึงเขาขึ้นมาไม่ใช่เหยียบหัวข้ามไปเลยเพราะมึงไม่มีประโยชน์แล้วดูกันไม่ออกใช่ไหมเธอพวกเธอ ถูกป่ะดูออกอยู่แล้ว แล้วอย่างนั้นจะ มาทำอะไรจะมา แล้วถ้าเกิดคนอย่างนั้นจะมาช่วยเราบริหารประเทศได้ไง ไม่ได้ มันมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องเลือกดีๆ คือขอไม่ใบ้ไม่อะไรนะแต่เลือกดีๆฉันมีอยู่ในใจแล้ว เพราะว่าทุกคนจะมันมีสิทธิ์คิดแล้วก็ทุกคนจะต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง ถ้าเลือกเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ได้อย่างที่เขาพูดมาเนี่ย ถ้าไม่ได้อย่างที่เขาพูดมาเนี่ย แล้วประเทศเกิดความเสียหาย เราซึ่งอยู่ในเนี้ยเราก็เดือดร้อนเราก็จะย่ำแย่จนลง ลูกหลานที่โตขึ้นมาเนี่ย มัน ก็จะต้องโดนเราเป็นคนกระทำเองเพราะเราไปเลือกสิ่งที่ไม่ดีให้มัน ต้องระวังดีๆเธอ ต้องฟังเธอดูไหมมันฟังเนี่ยเรารู้เลยว่าเราควรจะเลือกใครมันฟังแล้วมันรู้อะ แล้วณตอนนี้ประเทศไทยสกปรกไปหมดเลยเพราะว่านักการเมืองใส่ร้ายป้ายสีกันเยอะมาก ไปฟ้องกันทีหลังไปว่ากันทีหลัง เลือกที่ถูกต้องไม่ใช่เอาชนะแล้วก็ไม่ใช่เลือกที่ถูกใจ บางทีมนุษย์ต้องมีเหตุผล อันนี้ถูกใจ แต่เฮ้ยมันไม่ได้ถูกต้องมันไม่เลือกรักก็ได้แต่ไม่ต้องเลือก เอาคนที่ดีที่สุด ใช่ไหม จริงๆนะคือพรรคไหนที่มีคนเก่งเยอะที่สุดอะเลือกพรรคนั้นเถอะ เอาเก่งเอาคนเก่งๆรวมมารวมกันหลายๆคนอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกัน ไม่รู้ว่าใครดีจริง อ๋อ ก็ ดูไม่ออกเหรอ ดูไม่ออกเหรอเธอ อ่ะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ตรงนั้นก็คือส่วนหนึ่งในการสนับสนุน แม่บอกเป็นแนวทางก็เอาคนทำงานน่ะ คนทำงาน มิ นาบอกว่าเลือกที่รักชาติและตั้งใจพัฒนาประเทศ ผู้หญิงเก่งไหมคะ โอ้โห ผู้หญิง จริงๆผู้หญิงก็เก่งไม่แพ้ผู้ชายอ่ะดีไม่ดีเก่งกว่าด้วย ไม่ต้องพิมพ์อะไรมาไม่ต้องบอกอะไร คุยข่าวช้างสีดอนเอาน้องช้างใช่ไหม หูพับใช่ไหมสงสารมากเธอ ดูคลิปหูพับอะที่โดนจุดประทัดแล้วก็จุดอะไรไล่อะ ที่โดนปิงปองโยนเข้าไปอะ โหมันก็งงวิ่งงงไปหมดเลยอะเธอ แต่งหน้าสวย โอ้โหทากันแดดมาหน้าดำปีไม่ได้แต่งหน้าสักนิดเดียวเลย ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยซ้ำไปบอกตรงนะแปรงฟันแล้วก็ทากันแดดโปะมาเลย เลือกคนเก่งเลือกรักชาติ โอ้ยเรื่องรักชาติเนี่ยเธอ มันก็คือมันต้องอยู่ใน จิตสำนึกเธอเธอไม่เห็นเหรอ คนไม่รักชาติคนขายชาติอ่ะ มันเป็นยังไงถูกปะ อยากรวยครับแม่เริ่มต้นนับหนึ่งขยันตอนนี้เลยเธอ ยุ้ย บอกว่าเคยร่วมงานด้วยฉันเหรอ น้องเล็กบอกเอาคนไม่ล้มกินข้าวหรือยังยังเลย มารีรีนผิวที่สุดพี่สาวคืออะไรวะผิว <laughs> เสร็จแล้วเธอ เดี๋ยวจะลงไปทำต้มแซ่บ ซี่โครงหมูวันนี้จะกินข้าวมื้อเดียว กินข้าวมื้อเดียววันนี้เพราะว่าเมื่อวานกินไป3 มื้อ โหเมื่อวานกินสุกี้อร่อยมากกินก๋วยเตี๋ยว ถ่ายละครเสร็จ ไม่ตอนจะถ่ายละครน่ะเขาก็ยังไม่ถ่ายมันก็สั่งข้าวผัดมากินสั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน ข้าวผัดก็ มันเป็นข้าวผัดฝรั่งอ่ะ ซึ่งเราก็กินไม่ได้เลย ฉันว่ามันเลี่ยนมันไม่อร่อยเลย ก็เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวมา ก๋วยเตี๋ยวแบบว่า สั่งก๋วยเตี๋ยวมาก็ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่มีอะไรเลยน้ำเนิมไม่อร่อยมีหมูสับมาแปะมาหน่อยหนึ่ง ก็กินไปประมาณสัก 30% แล้วก็หยุด300กว่าบาท2 อย่าง300กว่าบาทก็หยุด แล้วก็ตอนบ่ายตอนเที่ยงถ่ายละครเสร็จเดินกลับมาเจอก๋วยเตี๋ยวรถเข็นนะ ก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวรถเข็นลูกชิ้นซื้ออะไรต่ออะไรมากินถุงเขาถุงหนึ่งประมาณใส่หมูพิเศษหน่อยลูกชิ้นพิเศษก็ประมาณสัก70 บาทใช่ป่ะบอกเอาพิเศษเอา100เขาก็เติมมาให้อีกหน่อยให้เขาไป100มันไม่ถึงหรอกแต่ให้เขาไป100ในฐานะที่เขาเป็นคนหนุ่มที่กล้าที่จะมานั่งขายแบบนี้ อ๋อพี่สาวทำกับข้าวกินเอง เดี๋ยวทำให้ดูต้มแซ่บอร่อยที่สุดในปัตตภีทำแบบนี้ หวัดดีโหระพาผักกาดหอม พี่อ้วนใช้อะไรอาบน้ำ สบู่กาลองค่ะ สบู่กาลองก้อนละ29 บาทไปซื้อได้ทั่วประเทศไทยการองสีส้มสีไอ้นี้เลยค่ะ พี่อ้วนอยากให้รัฐบาลชุดใหม่ทำอะไรบ้าง อันแรกเลยนะ อันแรกเลยนะ ปราบคอร์รัปชัน เส้นสายคอร์รัปชัน อันแรกเลยนะ พอปราบคอร์รัปชันเสร็จแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง คือเธอรู้ไหมสมัยก่อนเดี๋ยวไล่ฟัง เดี๋ยวทิชชู่มา สั่งยานัดออกมาก่อน เธอรู้ไหมสมัยก่อนจะพูดให้ฟังนะประเทศเกาหลีประเทศสิงคโปร์เนี่ย ประเทศสิงคโปร์เนี่ย เป็นประเทศที่ผู้นำสิงคโปร์เนี่ย เขาปราบคอร์รัปชันแบบ เอาจริงเอาหนัก 100% เอาจริงเอาหนัก 100% แล้วก็ไม่ไว้หน้าใคร ฟังดีๆนะโมเดลสิงคโปร์ใครไปย้อนดูนะสมัยก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยณตอนนั้นตอนที่กำลังจะเริ่มการเปลี่ยนแปลงประเทศสิงคโปร์ใหม่ๆเนี่ย คนที่เคยแบบ รับนู่นรับนี่ ในสิงคโปร์เขาก็ แอนตี้ พอแอนตี้เสร็จปุ๊บเขาก็อยากให้เกิด การปรับปรุงวิธีนโยบาย ให้มันเบาๆแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ย ทางผู้นำทางสิงคโปร์น่ะไม่ยอม เขาไม่ยอมเขาจะต้องทำแบบนี้ เอาแบบนี้ทำแบบนี้ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ มันระยะยาวอ่ะ มันจะเกิดการ คอร์รัปชันเยอะ เขาไม่ยอมก็เกิดการแบบ ศึกภายในสู้กันอะภายในอะ คนหนึ่งก็จะกินคนหนึ่งก็ จะไม่เอาอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายเลยอ่ะผู้นำสิงคโปร์ เป็นฝ่ายชนะปราบคอร์รัปชันแล้วก็ด้วยกฎหมายที่เด็ดขาด จนทำให้ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่คอร์รัปไม่มีคอร์รัปชัน และถ้าเกิดว่าใครทำคือกฎหมายแรงมาก <coughs> ก็เลยกลายเป็นประเทศที่น่ายกย่องในการที่ เพื่อนฝูงกูก็ไม่เอา กูเอาความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็หาความก้าวหน้าของประเทศ สิงคโปร์อ่ะ แม้กระทั่งท่านผู้นำท่านนั้นจากไปแล้วอ่ะ รู้ไหมประเทศสิงคโปร์เนี่ยคนรุ่นถัดมารุ่นอะไรต่ออะไรมายังต้องไปกราบไหว้บูชาเลยเพราะว่าเขาทำให้สิงคโปร์เนี่ยกลายเป็นที่หนึ่งระดับโลกได้ เธอเห็นไหมทั้งที่บนสิงคโปร์เนี่ยไม่มีทรัพยากรอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า สิงคโปร์อ่ะ คือนำเข้าทุกสิ่งทุกอย่างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่ออะไรของเขาอ่ะ มันโดดเด่นระดับโลกมากๆ จะให้เชียร์ให้พรรคโอ้ยไม่พูดเลยเธอคิดเอาเองเธอ ไม่พูดไม่ได้พูดถึงพรรคไหนพรรคไหนเลยทั้งสิ้นเธอฉันพูดไม่ได้หรอกฉันไม่พูดหรอกเธอเพราะว่าจริงๆอะกับพี่กับน้องยังไม่พูดเลย กับพี่กับน้องยังไม่พูดเลยว่าเลือกพรรคนี้เลือกพรรคนั้น คนนี้เลือกจะเลือกไป ไม่เป็นไร การเห็นต่าง คือการเคารพการเห็นต่าง ซึ่งกันและกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นต่างแล้วถ้าตัวฉันเลือกผิดฉันก็โทษตัวเราเองเราจะเป็นคนทำร้ายลูกหลานเราในอนาคตได้แน่เราจะเป็นผู้ทำร้าย แต่ถ้าเกิดว่าเธอไปเลือกผิด ทำไมพูดไม่ได้ มันไม่ควรพูดเธอ มันไม่ควรพูด ฉันไม่เคยไปฟังปราศัยไม่เคยไม่ไปอะไรต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นไม่เคยฟัง ไม่เคยไปฟังเพราะว่าการไปฟังมันก็ เธอรู้ไหม เราเนี่ยเวลาดูเนี่ยดูจากการกระทำไม่ใช่ดูจากการปราศัยมันไม่มีหมาตัวไหนหรอกว่ามันดีอะ ว่ามันไม่ดีมันไม่มีเธอ หมาขี้ก็ยกหางตัวเองกันทั้งนั้นน่ะ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นฉันไม่ฟังเรื่องพวกนั้นฉันดูจากการกระทำ แล้วก็ ประมาณอย่างเงี้ยเธอแต่มันก็ดูกันออกอะ ถ้าไม่แบบ ปิดหูปิดตาบ้าบอขนาดมันดูออกถามว่ารักคนคือเราไม่ได้ไปเลือกบางคนเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้เกลียดเขานะเธอ เราไม่ได้เลือกแต่เราก็ไม่ได้เกลียดเราก็รักเขานะแต่ว่าเราก็เลือกสิ่งที่มันดีที่สุดอะ เราลองนึกดูซิว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและการกระทำอะ ใช่ไหมล่ะ มันอยู่ที่บนพื้นฐานของเหตุผลนะแล้วก็เราก็ดูรู้อะ ดูออก ใช่ไหม ถูกมันดูออกเธอ บางทีเนี่ยเพื่อนฉันก็มีสมัคร ถามว่าฉันเลือกไหมฉันก็ไม่ได้เลือกนะ รักไหมก็รักเหมือนเดิมแต่ก็ไม่เลือก ถูกไหม ก็เลือกคนที่มีความสามารถแล้วก็ทำงานช่วยเหลือประชาชนจริงแค่นั้นเองจากใจจริงอะไรเงี้ย เราก็รู้ๆมาอยู่แล้วว่าบางทีเนี่ย พูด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 เนี่ย บางทีก็พูดไปงั้นน่ะ พอหาเสียงเสร็จแล้วก็จบ ใช่ไหม เยอะแยะมากมาย ถ้าอยู่ใกล้พี่อ้วนจะซื้อไปฝากจะได้เพิ่มวิตามินอะไรอะฉันขาดวิตามินอะไรเธอ พูดหน่อยสิ โหแค่ เนี่ยแก่จนหนวดขาวขึ้นเต็มหน้า ทุกคนมีเหตุผลอ๋อใช่ใช่ มีเหตุผลกันทุกคนนะคะ แต่เหตุผลน่ะมันส่วนตัวเนี่ยกับส่วนรวมก็แตกต่างกัน มีเหตุผลส่วนตัวบางทีมันก็ต้องเสียสละเพื่อประเทศชาติ ปีนี้ เติบโต 1.6 น้อยมาก มันจะต้องทำยังไงให้โตตอนนี้เวียดนามแซงหน้าประเทศไทยไปแล้ว ถ้าเห็นหนวดตัวเองเขาขาวนะ คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ถูกค่ะ ถ้าเห็นหนวดสีขาวขึ้นมาบนหน้านะโฟกัสฉันจะหลุดทันทีเลยสมอง จะหลุดมาที่ต้องเอาหนวด10 เส้นนี้ออกให้ได้ก่อนหนวดขาว มันคือหนามชีวิต ตอนนี้การท่องเที่ยวไทยกำลังคึกคักมากๆเลยนะ ลิซ่า เอ้ย อันนี้อีกอันหนึ่งนะทุกคนนะ ณตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาใส่ชุดไทยนะ ทำไมเขมรแดงถึงคิวคนฉลาด ไม่รู้เหมือนกันเธอ รุ่นพรพจน์รุ่นอะไรทางนู้นใช่ปะล่ะ ไม่ดีหรอกเธอ ตอนนี้ก็ทองก็สวิงหนักมากโอ้โห คือสรุปแล้วนะ ทำมาหากิน ทำมาหากินเก็บหอมรอมริบเข้มแข็ง เนาะ เก็บหอมรอมริบประหยัดอดทนเลยตอนนี้มันเป็นหนทางที่จะทำให้เรารอด สวัสดีโอ้โหทำไมคนพิมพ์น้อยมากเลยอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ